หวัดดีจ้า วันนี้เราจะพาไปปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งเนาะที่มีโอกาสได้มาทำบุญนะ ปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะ ที่จังหวัดเพชรบุรีเนาะ อันนี้เป็นวัดสองพี่น้องนะคะ อยู่อำเภอแก่งกระจานนะ จังหวัดเพชรบุรีนะคะ เขาจะมีปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะ ฉลองโบสถ์ใหม่เนาะ อันนี้ก็คือแบบว่าเป็นวันแรกนะคะ งานจะจัดตั้งแต่วันที่ 10 ถึงวันที่ 18 เนาะ วันนี้เป็นจัดวันแรกของงานวัดนะคะ ก็จะมีคนไปทำบุญมากมายเลยเนาะ คนไปทำบุญเยอะมาก แล้วแบบว่าคือแทบจะไม่มีที่จอดรถเลยนะคะ นี่เราก็มีโอกาสได้ไปทำบุญถวายสังฆทานด้วยนะคะ แล้วก็จะมีถวายพระไตรด้วยเนาะ เพราะว่าเราไม่มีโอกาสได้ไปตักบาตรตอนเช้า หรือว่าใส่บาตรทำบุญที่วัดเหมือนชาวบ้านทั่วไปเนาะ เพราะว่าทำงานตั้งแต่ตี 5นะทุกวัน ก็เลยไม่มีโอกาสได้ไปทำบุญตรงนั้น เราก็ถือโอกาสวันหยุดเนาะมาทำบุญที่วัดแทนเนาะ อันนี้วัดที่สองนะคะ วัดนี้จะแบบว่าสวยงามมากนะคะ อันนี้จะอยู่ใกล้ๆแถวๆบ้านเนาะ อยู่ในอำเภอบ้านลาดนะคะ อันนี้ชื่อวัดราชสัทธารามนะคะ อันนี้วัดโบสถ์สร้างด้วยไม้สักทั้งหลังเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เป็นไม้ทั้งหลังเลยนะคะ แกะสลักเป็นรูปต่างๆเนาะ อันนี้จากภาพที่เราให้ดูเนาะ ประดับไฟสวยงามจริงๆค่ะ วัดนี้ใหญ่มากเลยนะคะ ใหญ่กว่าวัดแรกอีกเนาะ อันนี้น่ามานะคะ สักการะเนาะ อันนี้ก็จัดงานทั้งหมด 7 วันเนาะ อันนี้จะเป็นวันที่ 2เนาะ หลังจากนั้นก็มาซื้อเนื้อย่างไปทานนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ละจ้า สวัสดีจ้า